สวัสดีครับ พบกับผมครับกีกี้ครับจากทีมงานเฉลิมสิริทรัพย์นะครับ วันนี้นะครับผมอยู่หน้างานกันที่จังหวัดนครราชสีมานะครับ อำเภอสูงเนินนะครับ ตอนนี้กำลังขุดโคกหนองนาในพื้นที่เก้าไร่ นะครับ เดี๋ยวมาดูหน้างานกันดีกว่านะครับ ก็ หลายๆท่านหลายๆคลิปอาจจะเห็นกันบ่อยแล้วนะครับสำหรับการลงคลิปของผมนะครับ ครั้งนี้ก็เหมือนเดิมครับ ก็จะมาดูวิธีการเก็บหน้าดินการเปิดบ่อใหญ่ อันนี้เรามาถึงแปลงนี้เราจะเปิดบ่อใหญ่เลยนะครับ ก็ตอนนี้ทีมงานเราก็ กำลังเก็บหน้าดินนะครับ หน้าดินแปลงนี้นะครับ มีความลึกอยู่ที่หนึ่งเมตรยี่สิบเซนติเมตรนะครับนะครับ นี่คือส่วนของหน้าดินนะครับ แล้วก็ตอนนี้กำลังมีการเปิดหน้าดินเอาไปกองไว้จุดหนึ่งเลยนะครับ ตอนนี้ ต้องบอกว่าแปลงนี้นี่ได้หน้าดินเยอะมากเลยนะครับ ดูสีของหน้าดินแล้วก็ ของฟางข้าวนะครับ เป็นเป็นดินที่อุดมสมบูรณ์มากครับสำหรับดินในของโซน ฝั่งนี้นะครับ ดูได้จากเพราะว่า นาข้าวครับ เพราะว่าความสวยงามของข้าว แล้วก็เจ้าของที่ว่าได้ข้าวเยอะ นั่นแสดงบ่งบอกถึงหน้าดินที่อุดมสมบูรณ์นะครับ งั้นเราก็ต้องมาเก็บกันให้ได้มากที่สุดเลยนะครับสำหรับแปลงนี้ นะครับ นี่เริ่มงานวันแรกครับ ก็ ช่างของผมนะครับ คนขับของผมก็ทำการเก็บหน้าดินโดยการ นะครับ เปิดชั้นแรกก็คือหนึ่งเมตรยี่สิบแล้วก็นำดินขึ้นมากองไว้ตรงนี้นะครับ ตอนนี้คือเอามากองไว้ทั้งหมดเลยนะครับ ตอนนี้เราจะกองไว้ก่อน โอ้โห นี่คือได้เยอะมากเลยนะครับ นี่เก็บหน้าดินแบบ ตั้งแต่เริ่มต้นเลยครับ ยังไม่ได้ทำอะไรเราก็เก็บหน้าดินกันแล้วนะครับ หน้าดินนี่ หลายๆ ครั้งที่ผม พูดและ ทำคลิปก็จะบอกว่าเป็นสิ่งสำคัญนะครับ มันก็เป็นสิ่งสำคัญจริง ๆ นะครับสำหรับหน้าดินเรา นะครับ อย่าลืมนะครับ การทำเกษตรการขุดบ่อเราต้องรักษาหน้าดิน ให้ได้นะครับ ต้นไม้จะได้โตเร็วๆนะครับ พืชผักของเราจะได้สวยงามครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและฟังคลิปของผมด้วยนะครับ ทีมงานเฉลิมสิริทรัพย์นะครับ รับขุดออกแบบโคกหนองนาโมเดลทั่วประเทศไทยนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ก็ติดต่อที่เพจของเราได้เลยนะครับ เฉลิมสิริทรัพย์นะครับ ยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านครับ ใส่ใจทุกขั้นตอนนะครับ ทุกรายละเอียดนะครับ นี่อย่างเช่นแปลงนี้ก็ดูโอ้โหดูหน้าดินครับ บอกเลยว่าจุใจแน่นอนครับ หน้าดินแปลงนี้นะครับ ได้เยอะแน่นอนนะครับ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ